เป็นไงพ่อ ใส่ปุ๋ยซุปเปอร์เปียกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย เก่ามาใส่อ้อยแล้วล่ะ ปุ๋ยก็ได้ครับ เขียวงามดีอยู่เด้ล่ะ
ครับ นี่
หมดแล้วครับ จักรพันธ์ลงไปเบิ่งไฮ่กับอยู่ไฮ่พุ่นแล้ว อันนี้ก็มีแต่เว้ากันว่าบ่เชื่ออีกละ
ครับ ดินเขียวบ่พ่อ
โอ้ย เขียวทั้งดินเขียวทั้งอ้อย
<laughs> ดินเขียวเพราะว่าเขาใส่ไตรโคเดอร์มาบำรุงรากที่เกิดจากเชื้อราในความชื้นด้วยพ่อ
จักเดือน ไล่จากพฤศจิกามาเนี่ย 5 เดือนไปเหรอ
พฤศจิกา
พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา 7 เดือนเนาะ
ครับ ประมาณ 7-8 เดือนครับ
โอ้ย เขาบ่ได้แล้วป้าอ้อยเดี๋ยวนี้
ครับผม
ปลูกกัน ครับ ห่างกันจอดกันหมดแล้ว
ครับผม
ใบมันนั่นออกมาดิ ใบมันนั่นเขาว่านปุ๋ยก็บ่ได้แล้ว ใช้แต่รองพื้นไปแล้ว
ครับ
ความปลูกพุ่นน่ะ
ใส่ครั้งเดียวครับ ปรับปรุงดิน ปุ๋ยมูลไส้เดือน
เบิ่งโลด จนบ่กล้าเข้าป่าอ้อย
ครับผม